เดี๋ยวเรามาล้างใบยะนางกันก่อนนะคะ ใบยะนางไว้ทำน้ำเนี่ยใบยะนาง นี้เราจะแกงเปรอะแบบอีสานใส่หมูสามชั้น นางไปปั่นกันจ้ะ ปั่นน้ำใบยะนาง หน่อไม้ไผ่ตรงเอามาต้มไล่ความขม หน่อไม้เราเก็บมาจากหน้าบ้านเราเอง ไล่ความขม หั่นฟักทอง ฟักทองก็ปลูกเองนะจ๊ะ บ้านนี้ผักปลอดสารพิษเพียบ เตรียมของ พริก ตำกับหัวหอมแดง มีใส่ต้นหอม มะเขือ แล้วก็ยอดฟักทอง ไปเก็บมาจากหลังบ้านยอดฟักทอง หน่อไม้ต้มสุกแล้วจ้า เป็นแขนงเล็กๆ ตำพริกกับหัวหอม อันนี้ยอดฟักทอง จากหลังบ้าน มีลูกอ่อนมันมาด้วย เห็ดเข็มทองจ้า นี่สุดท้าย ใบยะนางที่เราปั่นไว้แล้ว มาดูเครื่องปรุงของแกงเปอะ แกงเปอะนะจ๊ะ ใส่ปลาร้าจ้า วันนี้ของอาหารอีสานแซ่บๆ ใบแมงลัก หน่อไม้ ฟักทอง มียอดฟักทอง ต้ หอม หมูสามชั้น ทั้งหมดนี้ ใส่พริกกับหัวหอมตำลงไปในน้ำใบย่านางนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้น ลงไป แกงแล้วนะจ๊ะ เปิดไฟ ตามด้วยหน่อไม้ หน่อไม้ใส่ลงไป ปล่อยให้เดือดสักพักเดี๋ยวค่อยใส่ฟักทอง กับผักที่สุกง่าย ตามด้วยฟักทองจ้า ใส่ลงไป ฟักทอง ตามด้วยเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองใส่เยอะๆ อร่อย แกงน้อยๆแล้วนะเนี่ย ใส่ผักไปได้เบ้อเร่อได้เยอะเลย ตามด้วยยอดฟักทอง ด้วยน้ำปลาร้า ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำปลาหน่อย ต้นหอมกับใบแมงลัก ตามด้วยลูกโดด กินข้าวกับป้ากับยายวันนี้ แกงเปรอะใส่น้ำปลาร้า ยายชิมดิอร่อยไหม รสชาติ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวสวย หอมผักอีตู่ หอมผักอีตู่ ผักอีตู่หรือใบแมงลักนี่แหละ คนอีสานเขาเรียกใบผักอีตู่ บ้านเราเขาเรียกใบแมงลัก ใส่หมูสามชั้นอร่อย